โอ้ยฝั่งตรงข้ามนี่บล็อกอย่างแม่นยำจริงสงสัยกายเขาจะหนาอุ้ยโดนเตะเสยหน้ายังไงดีสมเกียรติวิ่งไปเติมวิ่งไปเติมอีกแล้วโอ้โหฝั่งตรงข้ามถึงก็ <laughs> ชอบทาลงไปกี่เหลือเกิน กลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับคุณผู้ชมกับสมเกียรติสาสมใจในที่สุดก็ถึงแมตช์ต่อไปสักที เอาละรุ่นไฟเวทเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง แสงสีตการตาผู้ชมเต็มสนาม วันนี้มาดูกันสิว่าสมเกียรตินั้นจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนทุกทีหรือไม่เดินมาหนวดแดงเหมือนเดิมเหมือนทุกที เดินมาด้วยความภาคภูมิใจและความมั่นใจโอเคตรวจสภาพร่างกายแป๊บหนึ่ง
Certainly know that at times they can beat speed
ดวงตาคมกริบหนวดอันยาวเฟิร์มลูด
with timing and precision, but
แขนไม่บินนะลูก นะ
in terms of those first exchanges, you got to get a guy's timing down.
จับรูปโอเค น่าจะไม่พกอาวุธมา
And when it comes to this guy,
เช็คทุก อย่าง เช็ค
that is easier said than done.
เอาละเรียบร้อยคือดู มือดูฟันซิฟันสวยชื่นชกได
This guy has one of the best abilities to take a shot that I have ever seen in all my years of commentating on fights.
้ โอ้โหเดินขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ กับสมบัติห้า หลัง
His chin is truly world class.
มันสักอะไรของมันไม่เนี่ย ดูกี่ทีก็ไม่รู้เรื่อง เอาล่ะครับคุณผู้ชมเรามาดูกันซิว่าแมตช์นี้นั้นสมเกียรติจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนทุกครั้งอีกหรือไม่เอาละเมื่อไหร่ฝั่งตรงข้ามจะมา มาดูกันซิว่าฝั่งตรงข้ามนั้นวันนี้เขาจะมาไม้ไหนกันแน่ โอ้โหเดินมาด้วยแสงสีตะการตาเช่นกันหุ่น ค่อนข้างผอมเพรียวและเรียวบาง
So here he is, folks, the no-nonsense former UFC flyweight world title challenger, John Moraga,
ต่างจากผู้ชกท่านอื่นเหมือนกับไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันนี่ หว่ากูพูดอะไรของกูเนี่ยกูงง
has really piled up the submissions in the UFC, Joe.
โอ้โหเดินมาด้วยความ ภาคภูมิใจและความมั่นใจของเขาเอกเชกเช่นเดียวกัน
Certainly opportunistic when it comes to sinking in a choke,
เอาละได้เวลาตรวจ สุขภาพ
can take guys down, leaning on the wrestling credentials as well,
ไหน ดูสิ เช็ค น่าจะไม่มี อะไรหักแตกหักโอ้
and also has shown a penchant for striking if need be.
โห ขึ้นไปมันจะหลับไหมเนี่ยตัวมันบางเหลือเกิน
This is a well-rounded flyweight and a force to be reckoned with as he makes this walk here again tonight.
เสพยามาไปในชิบหาย ค่อยๆลูดนะค่อยๆเช็ค
This guy has devastating takedowns.
โอเคโอ้โหนี่นักชกกับกรรมการนี่พ่อลูกกันไม่เนี่ยชิบหาย
The ability to get his opponent to the mat
หน้าตา เหมือนอย่างแกเอาล่ะดูมือซิยิง ฟัน
time and time again has proven to be one of the most effective tools in his arsenal.
เอาล่ะฟันสวยถึง เวลาขึ้นชกได้ โอ้โห ถึงหุ่นเขาอาจจะผอมเพรียวและเรียวบางแต่เขาอาจจะมีความไวที่น่าเหลือเชื่อก็ได้ใครจะรู้ ข้างหลังเขาก็มีการสักยันต์เหมือนกันมาดูกันซิว่าหลังของเขาการสักของนี่สมเกียรติเดินผ่านโอ้สุดยอดเลย <laughs> มันทำอะไรของมันวะเมื่อกี้ เอาล่ะคุณผู้ชมอีกไม่นาน นับต่อ จากนี้ไป
Our tale of the tape for this, our main event of the evening.
จะถึงเวลาการชกแมตช์ ที่ 11 หรือ 12 หรือแมตช์เท่าไหร่ไม่รู้คนพากย์ก็จำไม่ได้เหมือน
So a more than 5-year gap between these two fighters when it comes to the age,
กันมาดูกันสิ ว่าสมเกียรตินั้นจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนทุกครั้งอีกหรือไม่
with similar.
เอาล่ะก่อนเริ่มพูดกันนานๆทีได้ดูสคริปต์นี้ลองดูว่า เอาล่ะคุณผู้ชมนี่คือการชกกันยิ่งใหญ่ของสมเกียรติสาสมใจ ไม่ค่อยกดดูเลยสคริปต์อย่างเดียว กรรมการวัดดีโคตรน้อมน้อมถ่อมตนเอาล่ะฝั่งขวานั่นคือนักชกหน้าใหม่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร แต่ดูเลยว่าครั้งนี้นั้นเขาต้องมีความสามารถละเอียดแน่นอนและดูฝั่งซ้ายของเราสมเกียรติสาสมใจ รู้จักแค่ชื่อเดียวคนอื่นไม่รู้จักชื่อรู้จักชื่อมาคนเดียวเอาละครับคุณผู้ชมอีกไม่นานนับต่อจากนี้ไปจะถึงเวลาเริ่มมองตารู้ใจเอาละกัดกันได้เปิดมาอย่างนี้ครับสมเกียรติเปิดมากระโดดเข่าลอยก่อนโอ้โหไม่เปิดมาออกโอ้โหเตะเสยหน้ายังไงครับสมเกียรติเปิดมาซ้ายและขวาค่อยๆเติมค่อยๆเติมดูเชิงโอ้โหฝั่งตรงข้ามเริ่มโต้กลับ สมเกียรติซ้ายและขวาเหมือนเดิมค่อยๆเติมอาวุธอย่างเรื่อยๆทดสอบฝั่งตรงข้าม โดนตัวท้อง
All right, so here we go with round one, and let's see how early he can find his range when it comes to the kicking game.
อย่างนี้สม เกียรติยัง มองตาโยกหลบโชว์ส เต็ป โชว์สเต็ปมันทำอะไรของมันวะ อัปเปอร์คัต ขวายังไงดีโอ้โหยังเติมยัง
You mentioned it on his walkout tonight.
ค่อยๆเติมด้วย หมัดตรง
Massive power in those kicks.
เตะเสยหน้าฝั่งตรงข้าม ยังบล็อกโอ้โห
Let's see how he chooses to attack with it here early.
รู้สึกฝั่งตรงข้ามนี่รู้สึกจะรู้การออกอาวุธโอ้โหโดนเสยคางยังไงดีฝั่งตรงข้ามยังยืนอึ้งยังยืนอึ้งโอ้โหมันต่อยอยู่ฝ่ายเดียวเลยโอ้โหนี่มันกระสอบทรายเลยวะเนี่ยชิบหายไม่โต้ตอบเลยสมเกียรติพยายามเติมอาวุธเติมอาวุธอย่างต่อเนื่องโอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามบล็อกโอ้โหบล็อกได้อย่างต่อเนื่อง
Trying to establish that jab.
โอ้โห Superman punch โอ้โหเตะตัดขาอุ้ยฝั่งตรงข้ามบล็อกโอ้โหได้อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ยังไงยังมองตายังบล็อกได้อย่างต่อเนื่องสมเกียรติพยายามเติมอาวุธโอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามบล็อกได้ตลอดโอ้โหยังบล็อก ฝั่งตรงข้ามนี่ถึงจะตัวเล็กและเพรียวบางแต่เขาทำการบล็อกได้อย่างแม่นยำแต่สมเกียรติยังพยายามเติมอาวุธโอ้โหเตะเสยหน้าโอ้โหเตะเสยคอเอาฝั่งตรงข้ามถึงกระสุดยังไงสมเกียรติวิ่งไปเติมอาวุธกระโดดชกยังไงดีนี่ฮุกซ้ายแล้วรับบังคัดโอ้โหฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้ถึงกระเซงเลยเดียวเตะว่าวอีกแล้วชิบหายไม่เคยอัพเด็กเลยเวนเตะใส่หน้าเดี๋ยวสมเกียรติพยายามเติมอาวุธฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าเขาน่าจะรอดูจังหวะโอ้โหสมเกียรติหมัดซ้ายแล้วหมัดขวา ยังไงดีกรรมการยืนมองโอ้โหมันยืนมันแทบไม่โต้ตอบอุ้ยมาแล้วโอ้โห สมเกียรติมีเบอร์บ้างเหรอเมื่อกี้ยังไงยังไงโอ้โหพยายามกระโดดชกยังไงพยายามกระโดดชกสมเกียรติพยายามเติมอาวุธ อย่างต่อเนื่อง
Snaps off the jab effectively there.
บล็อก โอ้ยฝั่งตรงข้ามมันบล็อกอย่างแม่นยำจริงมันบล็อกได้ตลอดเลย แต่ดูเหมือนว่าสมเกียรติเองก็ไม่ย่อท้อพยายามเติมอาวุธอย่างต่อเนื่องเตะชายโครงฝั่งตรงข้ามเริ่มเตะขาอ้าวสมเกียรติเริ่มทรุดยังไงดีถูกทำลายอาวุธหรือเปล่าสมเกียรติพยายามตุยท้องเล่นเริ่มเล่นช่วงล่างช่วงบนยังอัปเปอร์คัตแล้วหมัดฮุกเหมือนเดิมโอ้โหเหวี่ยงหมัดลงโอ้ยฝั่งตรงข้ามนี่บล็อกอย่างแม่นยำจริงสงสัยกายเขาจะหนาโอ้ยโดนเตะเสยหน้ายังไงดีสมเกียรติวิ่งไปเติมวิ่งไปเติมอีกแล้วโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่ก็ <laughs> ชอบทาลงเมื่อกี้เหลือเกิน เพราะว่าเมื่อกี้น่าจะบอกโอ้โหเตะชายโครงยังไงสมเกียรติพยายามขอขวาพยายามทะลวงการให้ได้เตะตัดขาฝั่งตรงข้ามพยายามจับสมเกียรติหลบได้สมเกียรติพยายามโต้ตอบโอ้โหเตะเสยหน้าบ้างเอาสมเกียรติเบอร์เอาเวทความเวทอะไรมาแล้วโอ้โหสมเกียรติยังเบอร์อยู่แต่ยังได้สมเกียรติยังไงดีมองซ้ายมองขวาโอเคฝั่งตรงข้ามเริ่มมารู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเริ่มจับจังหวะสมเกียรติได้แล้วเริ่มโต้ตอบด้วยอาวุธที่เขามียังไงดีเตะตัดบล็อกโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่บล็อกได้เก่งอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับคุณผู้ชมโอ้ฝั่งตรงข้ามโอ้ปะคัดโอ้โหยังไงดีสมเกียรติพยายามเติมอาวุธอยู่กระโดดชกยังไงดี เดี๋ยวดูสมเกียรตินี่เติมอาวุธรัวๆเลยครับผมจังหวะยังได้อยู่ ยังซัดกันนัว
Crowd-pleasing approach for him here in round one.
ฝั่งตรงข้ามตุยท้อง
He has landed early, he has landed often, and this is really the aggressive approach that Dana White and the matchmakers want to see.
สมเกียรติพยายาม เจาะทะลุกาดแต่ฝั่งตรง ข้ามยังบล็อกได้อย่างเก่งอย่างงั้นน่าเหลือเชื่อกูเล่นกุย แล้วกูงง สมเกียรติเปลี่ยนเล่นช่วง ล่าง เล่นช่วงล่างตุย ท้อง
Nice start for this young man here tonight.
ฝั่งตรง ข้ามยังเบอร์อยู่สมเกียรติยังต่อยว่าวอยู่ กูละเหนื่อย เตะเข้าลำตัวอีก20วิครับผมยังไง สม เกียรติพยายามเติมวุธหรือว่าเขาจะพยายามน็อกในแมตช์แรกให้
Trying to double up on that jab.
ได้
Maraga's cut is only getting worse, making a nice donation to the canvas tonight.
โอ้โหฝั่งตรงข้ามบล็อกเก่ง จริง ถึงตัวก็จะเปรียวบางแต่ ว่าการบล็อกเขานี่สุดยอดสมเกียรติท่าว่ายน้ำเรียกว่าท่าฟรีสไตล์กันเลยทีเดียวเมื่อ
Good defense here, Joe, as the hook to the head is blocked.
กี้ ยัง ฮุกซ้ายและอัปเปอร์คัตขวาพยายามเติมอย่างต่อเนื่องแล้วก็หมดในยกที่1นะครับคุณผู้ชม
5 minutes in the books.
โอ้โหและดูฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นหุ่นจะเพรียวบางในการบล็อกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะบล็อกทุกการโจมตีของสมเกียรติได้เกือบทั้งหมดเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับคุณผู้ชม ถึงก็ต้องเติมน้ำไก่ โอ้โหดูภาพช้าครั้ง
And here's a flying knee that lands.
เปิดมากระโดดเข่าลอยโอ้โหฝั่งตรงข้ามมีเซกันบ้างครับผมจังหวะนี้ ดูอีกช็อตหนึ่งครับผมเดิน
Here's a perfectly placed kick that results in a knockdown.
มาโอ้โหเวียงขา ก้านคอโอ้โหมีลงไปลบคุกคันในสนามบ้าง ดูอีกภาพ มุมหนึ่งครับผมนี่ท่าอะไรซูเปอร์แมนพัน
Here we see a devastating punch that results in a knockdown.
โอ้โหเนี่ยท่าที่ผมขำการล้มคือแบบโอ้โหคือสุดสุดจริงๆโอ้โหแม่เจ้านี่ก็สุด
Jenny Andrade to get us going.
เหมือนกัน โอ้โหครั้งนี้ผมท้องที่ต้องมาน้องผิวแทนมาก่อนแต่ไม่เป็นไรผิวเธอก็ได้อยู่โอ้โหวันนี้ขาวคู่ถึงคนจะไม่ขาวเท่ากันแต่ก็ขาวอยู่ดี โอเคเราเลิกยุ่งเรื่องพวกนี้เอาเรื่องทีนี้ก่อน เอาละมองตารู้ ใจกัดกันได้ยกสองสมเกียรติเปิดมากระโดด
All right, round two.
เข่าลอยแต่ว่าวโอ้ยฝั่งตรงข้ามเติมด้วยหมัดซ้ายแหมสมเกียรติพยายามเอาคืน
That last round was an all-out brawl. They continue like that in this round, someone's getting knocked out.
แก้เขินบอกเลยต้องแก้เขินฝั่งตรงข้ามตุย ท้องสมเกียรติพยายามเติมอาวุธเพื่อเจาะการยังไงดี
Well, most fighters can't keep up this time.
เหวี่ยง ซ้ายเอาอัปเปอร์คัตเหมือน เดิมโอ้โหเตะเสยหน้าเอายังไงดีสมเกียรติกระโดดเข่าลอยโอ้โหฝั่งตรงข้ามเรียกว่าหงายเงิบเลยทีเดียวยังนอนอยู่สมเกียรติยังไงสมเกียรติจะเข้าไปเติมหรือไม่อ้าวฝั่งตรงข้ามลุก
Back up to his feet.
สมเกียรติพยายามเจาะยางเรียกพยายามเติมอาวุธอย่างสุดใจกระโดดเข่าลอยเอาชะงักเฉย
Oh, he might be out.
Oh!
สงสัยกดผิดท่าพยายามเติมยังเติมอยู่อัปเปอร์คัตไม่ได้ โอ้ยฝั่งตรง
Moraga gets stung by that leg kick.
ข้ามยืนอึ้งอยู่ยังอึ้งโอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามบล็อก โอ้โหผมว่าจังหวะของฝั่งตรงข้ามนี่คือเหมือนบล็อกเพื่อให้สมเกียรติเตะพอเสร็จจังหวะแล้วฝั่งตรงข้ามถึงจะ
Visibly limping here.
เอาคืนนะครับผม
Oh, another stiff jab here. That's about as good as it gets with that weapon.
สมเกียรติพยายาม เติมอาวุธด้วยหมัดขวาอย่าง ต่อเนื่องยังไงดีหมัดตรงแล้วอัปเปอร์คัต โอ้โห
How about that shin?
แต่ฝั่งตรงข้ามยังบล็อกได้อย่างต่อเนื่อง
Oh!
เตะเสยหน้าโอ้โหล้มอีกแล้วสมเกียรติวิ่งไปเติมอาวุธเตะลำตัวยังไงดียังไงกระโดดเข่าลอยฝั่งตรงข้ามยังบล็อกได้อยู่โอ้โหสมเกียรติโดนเตะสวนคืนโอ้ยมี เบอร์กันบ้างจังหวะนี้โอ้ยมีช็อกเตะลำตัวฝั่งตรงข้ามยังบล็อกฝั่งตรงข้ามต่อยได้อย่างแม่นยำยังไง
Oh, straight right. Oh!
ดีสมเกียรติโอ้โหถูกปัดป้อง
Big left.
Hard uppercut.
อย่างรัวๆโอ้โหเมื่อกี้เอ้า
He tagged him.
โอ้โหเอาอย่างนี้นะ
Oh,
And just like that, the fight is over.
คุณผู้ชม เมื่อกี้เหมือนจังหวะดวลหมัดเลยครับผมโอ้โหไม่ต่างจากคาวบอยดวลปืน
That was excellent timing here to land a big left hand to stop the fight.
จังหวะเมื่อกี้นั่นคือ แบบเหวี่ยง หมัดปุ๊บฝั่งตรงข้าม ถึงกระหลับปุ๋ยได้ทันที โอ้ โหช่างน่าเหลือเชื่อจริง
Yeah, that right there is a high-level knockout, ladies and gentlemen.
นะคุณผู้ชม โอ้โห
Crowd absolutely loving it.
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับผมที่
Just a perfect shot
เขาสามารถ ทำการเหวี่ยงหมัดแล้ว
to end the fight. Landed flush. I'm not even sure his opponent saw it coming.
ช็อก เรียกว่าหมัดถึงหน้าก่อนขาถึง
So a huge, huge win
ตัว โอ้ โหสุดยอดครับ
for that young fighter here tonight.
ผม ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมเหวี่ยงหมัด
Let's take one more look at this overhand.
พับโอ้โห
Right on the money, and the fight is over as soon as it lands.
ฝั่งตรงข้ามเรียกว่ายัง ไม่ทันง้างเตะถึงลำ ตัวเลยครับผม เขาก็ลงไป นอนสุดทันที น
Here it is one more time.
ี่เสยอัปเปอร์คัตขวาแล้วเหวี่ยงหมัดซ้าย
Boom! And he's out.
ฝั่งตรงข้ามนี่บอกเลยว่าน้ำหนักตัวไซไม่มี
And there he is after a massive knockout here tonight.
และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งของสม เกียรติสาสมใจที่สามารถเอาชนะในแมตช์นี้ได้นะครับคุณผู้ชม
Near perfect execution and a seminal moment for him here in the octagon tonight.
โอ้โห ช่างแม่นยำไม่น่าเหลือเชื่อจริงๆเลยถึงแมตช์นี้นั้นดูเหมือนมันเป็น
Now we go inside the octagon. Bruce Buffer with the official decision.
กระสอบทรายไงไม่รู้แปลกๆแต่เป็นว่าอย่างน้อยก็ชนะแล้ววะ โอเคเอาละครับผมวันนี้ก็แมตช์นี้นั้นก็ไม่ต้องบอกว่าใครชนะเพราะคนคนนั้นก็คือ เมื่อไหร่มันจะยกมือไหวเวนสาวสาวสาวงงชื่อเฉยสมเกียรติสาสมใจ
So there's the man of the moment, just the way he drew it up here tonight as he gets his hand raised and does so emphatically
โอ้ โห เป็นอีก แนวครั้งครับผมที่เขา สามารถเอาชนะน็อก ได้ ถึงไม่รู้ว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่อะไรก็ตาม คนพากย์ก็ลืมเหมือนกัน
by way of a KO.
แต่เป็นว่าถ้าเกิดใคร
Perhaps some bonus money is coming his way at the end of the night.
ชื่นชอบนะผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องนี้
I'm not sure. Still a few fights to go,
ได้ ยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไป
but at the very least, you can be sure
กดดูคลิปอื่นได้นะครับผมถ้า ใครชื่นชอบอย่าลืม
his next fight will be a big one, and he will celebrate deep into the night with his teammates, his coaches, and his friends
นะ ครับผมวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไปก่อนสมศรีและสมปอง สมใจ ถ่ายรูปคู่โชคดีนะครับ ผมคุณผู้ชม
after this monumental victory here under the bright lights tonight.